Amazing พนมไพรบั้งไฟล้าน คือตำนานความยิ่งใหญ่ใครก็เห็น มาปีนี้มีสิบล้านเพื่อชุ่มเย็น พ้นทุกเข็นร่ำรวยคนพนมไพร จุดขึ้นไปถวายพระมหาธาตุ มาโฮมญาติ กินข้าวปุ้นอุ่นใจหลาย ขึ้นที่ลี่บ้องไฟสิบล้านพนมไพร โด่งดังไกลทั่วอีสานตำนานเรา ตบมือให้แน่เว้ย โอ้ยขอเอาแต่กี่ที่ขอตบมือวันนี้แม่
เอาเลยครับบานี่เอาเลยครับหมดแล้วหางเครื่องเข้าไปในหลังเวทีแล้ว
แล้วแต่ความเหมาะสมเด้อ แล้วเราไปปะนะไปแล้วเราไป
แล้วเหรอครับอาจารย์
สามสองหนึ่งไป โอ้โอ้ โอ้
โอ้ โก้โก้ โอ้เป็นบุญหลายของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรเฮานะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ โอ้ผู้ลังคนสิตัวห้างเลยท่าน <laughs> ตกใจเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเลยไปแล้วไปแล้ว
พี่น้องเป็นคือผมบ่ น้ำตาจะไหล
เออ ดีใจดีใจนะครับตกใจน้ำ
โอเค รอสักครู่ก่อนนะครับ ให้เวลาออกก่อนนะครับให้เวลาออกก่อนฐานะก็จุดนะครับ ให้เกียรติบั้งไฟสิบล้านให้เวลาออกก่อนนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
ตึง ปีนาสิมีอีกหรือปีนาเนาะ
สี่สิบแปดคะแนน